ไอ้เปียวเห็นมันยังไมอยู่นะยิ่งโลมันก็เห็ดฉายยิงจัตัวต่างด้วยออกบอลเด็ดรู้แล้วปะายไม่ทันทร์ไม่ทันทร์รูปคอมบอน

อันนี้ก็ของน้องตุ๊กตานะคะค่ะยังจ้าเพื่อเทศเราใหือเยอะนะคะตั้ทั้งวันเลยผู้ใหญ่อุปลานะคะยังค่ะแม่บ้านนี่บอกเอาไว้ทำสองคนเลยอุ้ยแม่เมื่อมากินส้มตำกันนะคะส้มตำแม่ผู้ใหญ่นะคะไม่มีแกงแล้วอีกแล้วเหรอแม่ผู้ใหญ่แกงผักหวาน น,นีแล้วค่ะเพราะว oui. Teraz, e. ่า FC วันน้สั่งนี้งมาต้องให้ FC <Switzerland> <bet ul salaries> สั <spe ak calam ari> find, ่งมานะคะถ้าจะให้เกงของวานแกงงมมาเกงได้หมดค่ะแกงก็อ่อยนดีเลยนะเดี๊ยวเดี๊ยวเดี๊ยวเขากี่รอบเดี๊ยวดี๊ยวเดี มีนมจีนเนาะเดี๋ยวนมจีนใส่ไปด้วยทำไหล่ะเอมใ่ไทอ้มาใ่อะมาของนันนะ้บตันทานยันงนมจีนมีนมจีนแล้วแม่ผู้ใหญ่เนาะเอานมจีนไปด้วยไปกินกันใส่นมจีนอันนี้อะ อันนี้ใส่ขนมจีนนะอันนี้ใส่ขนมนะจีนนะนนะหนูอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เปรี้ยวมันเห็นอยากไปเอมาัน่มันตามอัน่นี่เ้ใส่นไไในะ้นข่้นอึนขนข้นข้าขึ้น้นีขน สอนกันเย็นไหมแม่พี่ใหญ่ซ้อนสิคะเดี๋ยวว่างๆล้าก็พาไปซ้อนอยู่นะแม่พ่ใหญ่อนมีซ้นอยู่รินี้ค่ะค่ะค่ะคุณพิลาวันแล้วก็คุณนิยุกิค่ะคุณลูกมุนตาด้วยค่ะมุนตานุะมนตาเมตตาปดปด้วยค่ะอันนี้ผักบุ้งผักแก้มม่นจ นูอิ่มเล้วอยากกินไมลืมไม่ได้่ยนลืมไม่ได้อ่มานะแม่่เปล่ม่ลงจะได้เนยูได้่าแต่ั่วเดี๋ยวลุงจะไม นี Double ่ต hmm. ีม uh, ือ uh, กันตังแม่ปูใหญ่นะคะนี่ นี่มนอะไรอ่ะลูกอะไรเนี่ยคะเรียกลูกอะไรนะลูกอะไรคะลูกมังเดือลูกมัเดือนี่เป็นนี่ย,ยนะนี่เี่ยจะิน้อร่อยอร่อยแม่พี่หญ่เล้วกเ,วเดี๋ยว่มชิมกันก่อนเด้อชิมต้อตามมาอีกนิดเธอ ตำอะไรคะเนี่ยตำปูปลาระจกัจกรฟังเสียงการตำนะคะ กัดขาดดแบนีค่ะเแลวนีค่ะแม่ค้อย่ไมเลอใชาใยี่บยี่บอ่ะ่คกี่โไมไม่รู้อาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้รับสมินี้ก็ไปเกินนีนะครับเจอไเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพานชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะปึ๊บ